สวัสดีค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุจะมา สาธิต วิธี ต่อแขนนะคะ ต่อแขนของลายใบไม้เล็กนะคะ เสื้อตัวนี้อก50ค่ะใหญ่มาก เท่ากับถักสองตัวของเสื้อ นะคะ ใหญ่มาก แขนเพิ่งเสร็จไปนะคะเพิ่งเสร็จข้างหนึ่งนะคะ คุณสุก็จะมาสาธิตการต่อแขนนะคะ ต่อแขนที่เรา ถักหน้าต่ำหลังสูงไว้ นี่คือด้านที่เราทำหน้าต่ำหลังสูงไว้นะคะ ดอกครึ่งนะคะ7รอบ สุก็ คิดว่าถ้าใส่ก็คงจะสบาย ตัวใหญ่มากค่ะ ว่าวันนี้ก็ น่าจะเสร็จนะคะก็จะพยายาม แล้วก็ เริ่มเลยนะคะ แขนตัวนี้ก็ประมาณสัก เดี๋ยววัดดูนะคะ ความยาวเนาะ ความยาว17 17 17ครึ่ง18วงแขน9คิดว่าคงต้นแขนใหญ่มากนะคะเพราะว่า คนหนัก50เนาะ ต้นแขนก็ต้องใหญ่นะคะ อาจจะทำยากหน่อยนะคะ แต่ก็คงไม่ เกินความสามารถเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพยายาม เรามาดูนะคะนี่คือวงแขนเนาะ เราจะเริ่มตรงไหนดีนะคะ แต่คุณสุก็จะวิ่งก่อน เพราะว่า สุวิ่งโซ่เข้ามาก่อน รัดเข้ามาก่อนนะคะ นี่คือ เส้นปมนะ เส้นที่ เราผูกไว้ ว่า ด้านนี้คือ ด้านหลังเป็นด้านหลังด้านหน้าเป็นด้านหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องหายากเนาะ ลายนี้สำหรับลายนี้นะคะ อัตเช้ายังไม่ล้างหน้าเลย นี่ก็คือตรงแยกแขน แยกแขนคือใบจะแยกอย่างเงี้ย แล้วก็ผูกตรงนี้เลย ผูกตรงนี้เลย ผูกตรงนี้ผูกตรงสุดของลาย ผูกตรงนี้ แล้วก็เริ่มโซ่ก่อนนะคะ เพราะอะไรเพราะเราต้องการหลังมันเข้ามา คือเราต้องการหลังมันเข้ามาเราเลยต้องวิ่งโซ่ก่อน แต่ถ้าเราถักดอกเลยมันจะไม่ค่อยหลัง คือเหมือนเราเก็บ ความที่ไม่เป็นระเบียบ นะคะ ความที่ไม่เป็นระเบียบเราก็ผูกก่อน ผูกเสร็จแล้วเราก็ทำไงก็ได้ค่ะ แล้วก็วิ่งโซ่ สี่ก่อนแล้วเราก็ลงตรงที่มันแน่นๆนะคะ ตรงไหนก็ได้ที่มันแน่น ที่ให้มันแน่นคือเราจะวิ่งห่วงไปก่อนนะคะ วิ่งห่วงไปก่อนรัดไปก่อน คุณสุอาจจะไม่ถนัดนะคะเพราะอะไร เพราะว่า เสี้ยมตัวใหญ่ หนัก ถ้ามันตึงก็วิ่งโซ่สี่นะคะ ถ้ามันตึงก็วิ่งโซ่สี่ ถ้าตึงก็วิ่งโซ่สี่ โซ่สามโซ่สี่นะคะตามใจเรา สอดตรงไหนก็ได้นะคะที่มันเป็น ให้มันเป็นระเบียบ ถ้าช่องไหนมันแคบเราก็วิ่งโซ่สาม ไม่มีอะไรเป็นกฎตายตัวนะคะคุณสุจะพูดตรงนี้บ่อยมาก เพราะว่าคนจะมาถามว่าคุณสุทำยังไงอะไรไง คือไม่มีอะไรเป็นกฎตายตัว นะคะเราวิ่งไปเลย คุณสุก็ลง ตรงไหนคุณสุอยากลงสุก็ลงไปเลย สุลงระหว่าง ของมุมเงี้ย เพื่อให้มันแน่นขึ้น ต้องการให้มันแน่น ถ้าลงมุมไม่ได้ก็เอ็กไปเลยนะคะ หาที่จับไม่ได้ก็เอ็กไปเลย นะคะเอ็กไป นี่มาถึงสองห่วงที่เราทดแล้วก็ลง ตอนนี้ก็สุดทำโซ่สามแล้วนะคะ โซ่สาม สุวิ่งโซ่สามโซ่สี่ เพื่อเก็บความระเบียบ ของลายเนี่ยเรามาถึงมุมแขนอีกแยกหนึ่งละนะคะ มุมแขนอีกแยกหนึ่ง สุดจะมาเริ่มตรงนี้ ตรงลายนี้นะคะ สุก็จะลังมาเลย นะคะลังมาเลย มันล็อกเลยนะคะ สุล็อก ล็อกเป็นห่วงไว้เลย ล็อกเป็นห่วงไว้แล้วก็สุก็จะ อะดับเข้าไป ไปหาจุดเริ่มต้นคุณสุจะเริ่มต้น คุณสุจะเริ่มต้นของ ลายเนี้ยค่ะ แยก สาม อันนี้เป็นแถว เสาห้าเสานะคะ เสาห้าเสา มันจุดเริ่มต้นของฝั่งนี้นะคะ เราเริ่มต้นฝั่งไหนก็ได้นะคะ คุณสุก็ทำโซ่สองลงนี้ จากโซ่สามเป็นโซ่สองนะคะ ลดโซ่ลดแต้ม เพราะวงแขนมันใหญ่ไง ขนาดเราลดแต้มยัง ฟางเลย แต่ปัญหาคือ มันสุดหนักเสื้อ เราลด แต้มของ โซ่นะคะแต่เราจะไม่ ลด เสา จำนวนของดอกของใบนะคะ ทุกอย่างตามเดิมหมด หรือแค่โซ่ปกติเราทำโซ่สามก็จะเป็นโซ่สอง เขาก็จะลดลงไปนะคะ สรุปว่า ลายในดอก เราไม่ไปลดมัน เราจะลดแต้มระหว่างดอกระหว่างใบนะคะ ระหว่างลายถ้าพูดให้ถูกต้องนะ ระหว่างลาย ทุกลายนะคะทุกลาย เพราะว่าเพชรเขาวาดลายมาเขาวาดมา โอเคละตอนนี้เราจะไม่ไปลดตรงนั้นมัน เราจะมาลดแต่ตรงโซ่ที่วิ่งระหว่างลายที่วิ่งเชื่อมระหว่างลาย อันนี้แต่ก่อนเป็นโซ่สามนะคะ เราก็มาลดแต้มเป็นโซ่สอง นะคะ แต่โซ่ใน เดี๋ยวโซ่ในตัวไวไหม มันสามโซ่ก็สามเหมือนเดิมสุดลดตรงนี้ สองนะคะ แล้วคุณสุจะถักให้ถึง ตรงที่คุณสุวิ่งโซ่ไว้นะคะ ที่คุณสุเจ็บใต้รักแร้ไว้ ว่าทำไงนะคะ ที่จริงถ้าเราเข้าใจอะ งานต่อแขนจะเป็นงานที่ง่าย แล้วเราก็ จะรู้ว่าลายไหนก็ทำขั้นตอนเหมือนกันนะคะ อันนี้คือที่คุณสุเจ็บใต้แขนไว้ เจ็บใต้แขนไว้ค่ะเนี่ยมันก็จะมีระเบียบมีความมั่นคง ขึ้นเห็นไหมคะในที่คุณสุวิ่งที่คุณสุผูกปมตรงนี้เห็นไหมสุวิ่งมาถึงตรงนี้ ตรงแยกแขนฝั่งนี้คุณสุก็ขึ้นลายใหม่เลยในจุดเริ่มต้นของคุณสุ จุดเริ่มต้นของคุณสุใส่มากไว้ เพื่อนๆจะได้ไม่งง นะคะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ แล้วเราก็ถักวนไป ลดโซ่คุณสุลดโซ่เป็นโซ่สองนะคะจากโซ่สาม ถ้าเพื่อนคิดว่าวงแขนของเพื่อนใหญ่ พอดีแล้วก็ไม่ต้องลดนะคะก็ถักตามลายคือโซ่สาม แต่ถ้าคนไหนคิดว่าโอเค ใหญ่ไปก็ลดแต้มคือลดโซ่นะคะ แต่จำนวนเสาของลายคือ แพทเทิร์นของลายไม่ต้องลดนะคะ แต่ก็จะสาธิตยากหน่อยเพราะอะไร เพราะว่าเสื้อมันหนักนะคะเขามัน ไหมนี่หมดทั้งหมด5 ม้วนแล้วนะคะ คุณสุก็ถักตัวแรกของอก50นะคะ ก็ยังไม่เคยถัก สูงสุดคุณสุก็จะถักประมาณ46นะคะ ในเพิ่งมาถักตัวแรกก็ เลยตีราคา ก็ผิดไปแล้วก็ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยาก แล้วเราก็พอถักได้นะ เสื้อสอง ลงตัววี เสื้อสามแล้วก็ลง แล้วก็เสื้อสองนะคะลดเป็นโซ่สอง แล้วก็ลง 5 เสา แล้วดรอปลายไหนเวลาเราต่อแขนเราก็เพิ่มลายใหม่เลยนะคะ ทำลายถัดไปเลย คุณสุก็ ต่อแขนในเวลาเราทำเสร็จแล้วเรามาดูทีหลังดูไม่ออกนะคะ แล้วก็ ตัวสาม แล้วก็ลง ตัววาย ตัววีมากันนะโซ่สอง แล้วก็ลง ห้าเสา วันนี้ปวดหลัง แต่คุณสุก็ทำโยคะตอนเช้ากับก่อนนอนก็ หายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณสุอัดวิดีโอไงเมื่อวาน ถ้าอัดวิดีโอสุก็จะปวดหลัง เพราะว่ามันเก่ง นะคะโซ่สามแล้วก็ลงที่เสาเดิม ทำฐานเขาเรียกฐานเพื่อจะขึ้นใบไม้ สุก็จะถักให้ชมว่า พอถึงตรงที่สุทำโซ่ไว้ทำไงนะคะ วิดีโอก็ ยังไม่เยอะนะคะเพิ่ง13 นาที จริงคุณสุพูดหรือไม่พูดก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า ไงก็ดูตามมืออยู่แล้วนะ แล้วถักลายนี้เอียงๆเข็มนะคะ เอียงเข็มจะสอดเข้าง่ายหน่อย แล้วก็สุดถักให้เพื่อนดูก็เลยจะทำช้าหน่อยนะคะ เพื่อนชมก็เลยทำช้านะ โซ่สองนะคะจากโซ่สามโซ่สอง แล้วก็โซ่ห้าเอียงเข็ม เอียงเข็มสอดนะคะ พันคอคอเดียวนะคะเห็นเพื่อนถามว่าคุณสุพันธ์กี่คอ พันคอเดียวค่ะพันปกตินะคะปกติ พันปกตินะคะไม่มีอะไร พลิกแพลง เพียงแต่ว่าเราเอียงฟักขึ้นมาแค่นั้นเอง นะคะ มันไอเสื้อตัวใหญ่ก็จะนานรอบนะคะ แขนนานรอบ ก็ ชมกันไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะ ถึงแล้วน่าจะถึงแล้ว น่าจะพอดีค่ะ10 นาที ค่ะสอดเข้าไป สอดเอียงๆนะคะ สอดเอียง พันคอเดียว สอดเอียง พันคอเดียว โซ่สอง แล้วก็ลง ทำฐานสำหรับขึ้นใบไม้ ลายมันก็จะมีแค่7 7 7 7 5 3 1ค่ะ มีอยู่แค่นี้7 7 5 3 1แล้วก็ Y V นะคะคือฐาน สำหรับจะขึ้นใบไม้ โอเค นะคะจะดึงหลุดบ้างนะคะ สุกมาถึงตรงที่สุผูกปมตอนแรกนะคะ ผูกเชือกตอนแรกผูกปมตอนแรก นะคะ เราจะทำไงนะคะเดี๋ยวรอดู ถ้าวิดีโอยาวคุณสุก็จะ อัดเป็นคลิปที่สอง ถ้าไม่ยาวคุณสุก็ถักไปเลยเนาะ ดอกสุดท้ายนะคะ สุดท้าย เดี๋ยวเข้าไป 4 เสา 3 4 5นะคะ โอเค เชือกที่เราผูกนะคะ ปมที่เราผูกนี่ทีนี้ ที่ผูกตอนแรก นี่เราก็โซ่สองก่อนนะคะ โซ่สองก่อนตามไปทีนี้ก็จะมาเป็น มันจะแค่สลับกันนะคะเห็นไหมคะ Y หรือว่า V 5 V 5นะคะกันด้วยโซ่สอง แล้วก็มา เราจะลงตรงนี้เลยหรือว่า จะลงตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ โซ่สามนะคะ คือ Y นะคะ อันนี้คือโซ่ที่เราวิ่ง Y ค่ะมันจะมั่นคง แล้วเราก็โซ่สองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามห่วงนะคะ ข้ามห่วงหนึ่งแล้วเราก็มาลง5เสาใช่ไหมคะ5เสา3 4แล้วเราก็มาลงตรงนี้ยึดหน่อยให้มัน แน่นหนาถาวร5แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วเราก็มาวายเนาะ ตรงที่เราวิ่งโซ่วายนะคะ วายเพื่อจะขึ้นอีกฐานหนึ่ง วายเสร็จแล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วเราก็มา5เสาเนาะ5เสา เว้นตาหนึ่ง5เสา เว้นห่วงที่เราวิ่งไว้ห่วง 2 3แล้วเราก็ลงตรงนี้ด้วยเนี่ย ลงให้มันแน่น 4 5 5 2แล้วก็โซ่2แล้วก็ลงวายนะคะ แล้วก็ลงวายลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ ลงที่มันแน่นๆนะคะ โซ่3แล้วก็ลงอีกเสาหนึ่ง เป็นตัววาย โซ่2แล้วก็ เนี่ยตรงที่เราเริ่มต้นเห็นไหมคะ แล้วก็เนี่ย 1 2 3แล้วก็ลงเลย ลงตรง ดึงผ่านนะคะ แล้วก็ล็อกก่อนนะคะ ล็อกเสร็จแล้วก็เริ่มใหม่เนี่ย ทีนี้ก็จะเป็น3เสาโซ่3เสร็จแล้ว ก็จะเป็นเริ่มต้นมา3เสาแล้วก็โซ่2แล้วเราก็มาลงเกล็ดเสาเห็นไหมคะ เห็นไหมลงเกล็ดเสาก็คือ ตัวนี้ อันนี้3แล้วก็7เห็นไหมคะ เราก็มาดู วงแขน นะคะตอนนี้เรามาดูว่าเราเพิ่มเท่าไหร่นะคะ เราเพิ่ม1 y 1 y นะคะ1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอก1 2 3 4 5 1 2 3มันจะสลับกันนะคะ ใบที่ใกล้เสร็จแล้วก็มาเริ่มต้นแล้วใกล้เสร็จเริ่มต้นใกล้เสร็จเริ่มต้นแล้วก็ใกล้เสร็จเริ่มต้นตอนนี้เราก็จะมาดูแขนฝั่งนี้ที่เราเสร็จแล้วนะคะ ว่ามันเท่ากันไหมนะคะ จุดที่เราเริ่มต้นเนี่ย ก็เราก็ดูนะคะ ดู1 2 3 4เดี๋ยว นับไป อ๋อมันอยู่นี่นะทีนี้ นับ ว่ามันเท่าไหร่นะคะ จุดเริ่มต้นเราอยู่ไหน เขียนอยู่นี่ ผิดทาง 1 2 3 4 5โอเค เท่ากันอยู่ Y ดอก Y ดอก Y ดอก แล้วก็มา Y แล้วก็มาดอก ของเขาก็1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวเราดูของเราฝั่งนี้นะคะ1 2 3 4 5 6ดูแขน ลงแขนแล้วเราก็ วัดดูนะคะ วัดดูว่าได้เท่ากันไหม อันนั้นเรา9เนาะ เราก็วัดดู โอเค เท่ากันค่ะ9วัดดูด้วยนะคะวัดดู ให้มันได้เท่ากัน อันนี้รีดแล้วได้10อันนี้เรายังไม่ได้รีดนะคะ แล้วก็วัด10เท่ากันโอเคค่ะจบนะคะ สวัสดีค่ะ